ทำไมประชาชน <coughs> ทั่วไปถึงต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชนที่ไม่ใช่ห้างใหญ่โต อันนี้เป็นคำถามที่ร้านมาร์ยองได้รับนะครับ ว่าทุกครั้งที่ลูกค้ามาซื้อของ เราก็จะโปรโมทประชาสัมพันธ์ไปตามสไตล์ของเรา แต่บางทีลูกค้าเขาก็ถามว่าทำไมเขาต้องซื้อเราล่ะในเมื่อห้างอาจจะถูกกว่าสินค้าหลากหลายกว่าการบริการที่ดีกว่า วันนี้สัพเพเหระไขข้อข้องใจจากร้านมาร์ยองครับ ก็เลยจะมาอธิบายทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมีหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ประชาชนน่ะทำไมถึงต้องอุดหนุนกันเอง อุดหนุนร้านค้าชุมชน ซึ่งมาร์ยองจะสรุปเหตุผลหลาย ๆ ประการให้เพื่อนๆได้ฟังและเข้าใจและคาดว่าด้วยเหตุผลเหล่านี้จะทำให้เพื่อนตัดสินใจ ไปใช้บริการร้านค้าในชุมชนที่อยู่รอบๆเพื่อนๆได้มากขึ้นนะครับแทนที่เราจะไปอุดหนุนมหาเศรษฐีซึ่งเขาร่ำรวยอยู่แล้วนะครับอันดับแรก เหตุผลสำคัญคือเป็นการสนับสนุนท้องถิ่น การซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชนนะครับช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งเป็นที่อยู่ของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ และส่งผลให้มีการสร้างงานและกระจายรายได้ในชุมชนมากขึ้น ข้อที่1นะครับ ข้อที่ 2 คือสะดวกสบาย การเดินทางไปยังร้านค้าชุมชนบางแห่งอาจจะสะดวกกว่าการที่ลูกค้าเดินทางไปที่ห้างใหญ่นึกภาพนะครับ คุณต้องการซื้อพัดลมสักตัวหนึ่งคุณต้องขับรถไปจอด จอดเสร็จแล้วคุณต้องเดินเข้าไป เดินเข้าไปแล้วมันกว้างใหญ่มาก คุณจะต้องไปถามพนักงานว่าพัดลมอยู่ที่ไหนรุ่นอะไรสีอะไร แต่ต่างจากร้านค้าชุมชนคุณจอดหน้าร้านเลย คุณเดินลงไปแล้วก็ถามแล้วก็หยิบกลับแค่นั้นเองครับ ซึ่งทำให้ผู้คนมีความสะดวกในการเข้าถึงสินค้าและบริการนะครับ อันดับที่ 3 คือด้วยความเป็นท้องถิ่นและความได้มาตรฐาน สินค้าที่ผลิตและจำหน่ายในชุมชนจะตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่นั้น และมีลักษณะที่เข้าใจเหมาะสมกับวัฒนธรรมและก็ไลฟ์สไตล์ของประชาชนในพื้นที่นั้นนะครับ อันดับที่ 4 คือความรู้สึกของชุมชน การซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชนน่ะช่วยสร้างความผูกพันนะครับ ได้มีความรู้จักมักคุ้นกันและชุมชนท้องถิ่นเดียวกัน ก็จะรู้สึกว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการสร้างความเจริญเติบโตก้าวหน้าของชุมชนนะครับ อันดับที่ 5 สินค้าพิเศษ บางร้านค้าบางชุมชนจะมีสินค้าที่ไม่สามารถจัดหาได้ในห้างใหญ่ เพราะบางทีการส่งสินค้าไปขายในห้างใหญ่มันจะมีค่าโสหุ้ยค่านู่นค่านี่เยอะแยะเพิ่มเติมเข้ามาทำให้คู่แข่งขันที่เป็นชุมชนเล็ก ๆ ไม่สามารถทำได้นะครับ ทีนี้อันดับที่ 6 คือราคาเหมาะสมครับ บางครั้งร้านค้าชุมชนมีราคาที่เหมาะสมกว่าสินค้าในห้างใหญ่ เพราะว่าการให้บริการจะมีแค่นายจ้างลูกจ้าง2-3คน แต่ถ้าห้างใหญ่คือนู่นคุณต้องจ่ายค่า MD บางคนค่าเงินเดือนเป็นล้านนะครับ บางทีต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์เป็น 10 ล้าน 20 ล้านอย่างนี้ครับแต่สินค้าบางอย่างต้นทุนมันมีแค่นั้น เราก็ใช้จ่ายแค่นั้น จึงทำให้ราคาบางอย่างมีความเหมาะสม เนื่องจากไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องมากมาย อันดับสุดท้ายการซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชนทำให้ผู้คนมีโอกาสเข้าไปสัมผัส สังคมท้องถิ่นและสนับสนุนการพัฒนาชุมชน ในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถนำไปสู่ความยั่งยืนของชุมชนได้ในระยะยาว นี่ถ้าเพื่อนๆได้ฟังคลิปพวกนี้แล้วหวังว่าอย่างน้อย ความต้องการในสินค้าบริการอื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลองเผื่อแผ่และมองรอบ ๆ ตัวคุณนะครับ ว่ามีร้านค้าชุมชนไหนที่คุณสามารถเข้าไปอุดหนุน เพื่อสร้างความก้าวหน้าและความเจริญเติบโตให้กับชุมชนของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านมาร์ยองด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ